สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นักเตะของเราที่ค้าแข้งอยู่ที่ยุโรปนะครับ นิโคลัส มิเคลสันแล้วก็สุพนัทเหมือนตา จะแบงค์นะครับแล้วก็ เอลิสดอเลาะที่ บาหลีนะครับก็ได้บินมาร่วมสมทบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศในทีมเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับถึงแม้ว่าเราจะไปเจอสภาพที่หนาวเย็น แต่นะฮะทุกคนก็ ลงฝึกซ้อม ดูสภาพแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเพราะว่าอากาศหนาวขนาดนี้เนี่ย อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สี่ถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ดูนักเตะของเราก็ฝึกซ้อมกันโดยไม่มีอาการบาดเจ็บ หรือมีอาการเจ็บป่วยใดๆ ก็ถือว่าปรับสภาพเร็วด้วยนะครับเพราะว่าโค้ชอิชิอิเนี่ยให้ความสำคัญในการซ้อมทันที แล้วก็ เป็นการซ้อมใน การ ซ้อมอย่างต่อเนื่องจากเมืองไทยไปเลย ทำให้ผมคิดว่าสภาวะอากาศก็มีผลกระทบบ้างแต่คงไม่หนักหนาสาหัสขนาดถึงขั้น จะเล่นลำบากนะครับผมคิดว่าน่าจะโอเคน่าจะพอได้ ก็เกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันในวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกสองวันครับอีกไม่นานเลยนะครับสองวันจะเจอกับเกาหลีใต้แล้ว สภาวะของทีมเกาหลีใต้ตอนนี้เขาก็มีความพร้อมครับนักเตะเขาก็อ่า อ่าอย่างที่เคยพูดไว้แหละครับดึงมาหมดเลยซูเปอร์สตาร์นะครับยกเว้นตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บ ก็เต็มทีม full team นะฮะของเกาหลีใต้ไม่มีอะไรที่ เรียกว่าหย่อนหรืออ่อนข้ออะไรให้เด็ดขาด นะครับส่วนเฮงมินอีคังอิน นะฮะซูเปอร์สตาร์เขาแล้วก็คิมมินแจครับ จากบาเยิร์นมิวนิกปีนี้ อายุ ย่างเข้ายี่สิบแปดนะครับคิมมินแจเมื่อก่อนก็อยู่ กับทีมซุนบุก ฮุนไดมอเตอร์นะครับ จากนั้นก็ย้ายมาอยู่ นาโปลีนะครับก่อนที่จะมา ค้าแข้ง ล่าสุดนะครับอยู่กับ บาเยิร์นมิวนิก ที่บุนเดสลีกาเยอรมนี ก็ได้บินมาสมทบนะครับแล้วการลงการแข่งขันวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับหลายๆคนคงสงสัยนะ ว่า มีโอกาสไหมหรือมีโอกาสอย่างไร ในการที่ทีมชาติไทยจะต่อกรกับ ทีมชาติเกาหลีชุดใหญ่ชุดนี้ได้ในบ้านของเขาเนี่ย คือตามความรู้สึกของผมเลยนะที่ผมมองเห็นตรงนี้ผมไม่เคยพูดมาก่อนนะคลิปนี้คลิปแรกนะเกี่ยวกับว่าเจอกับ เกาหลีเนี่ยยังไงมั่งส่วนมากผมจะพูดเรื่องทัศนคติต่างๆเอาประเด็นแรกเลย ก็คือ แมตช์ที่ตาตึงใจผมที่สุดก็แมตช์ เอเชียนเกมนะครับในช่วงโค้ชซิโก้เลยเป็นผู้เล่นอยู่ นะครับ อ่าเป็นการชนะนะครับไทยเคยชนะมาก็ชนะด้วย ธวัชชัยดำรงออกตระกูลนะครับก็ยิงเข้าไปแมตช์นั้นผมเข้าไปดูครับ แล้วก็ ช่วงนั้นนะฮะนักเตะทีมชาติไทยเรา top top form มากในระยะนั้นนะครับถือว่าเป็นตัวผู้เล่นที่ full team เป็นส่วนผสมของ dream team แล้วก็ยังมีตัวผู้เล่นเก่าๆเข้ามา รุ่นประสบการณ์ก็ยังอยู่ฮะ นาทีทองสุขแก้วชัยยงคำเปี่ยมนะครับดุสิตเฉลิมแสนนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่ ซูเปอร์สตาร์ไทยทั้งนั้นเลยในระดับเอเชีย แต่เราชนะกันแบบหืดขึ้นคอเพราะว่าตัวผู้เล่นเราเหลือแค่เก้าตัว ในยุคนั้นถือว่า top นะครับในช่วงที่ปีเตอร์วิทปีเตอร์วิทเนี่ยเป็นโค้ช แต่มันคนละระบบการเล่นกับทุกวันนี้ อ่าแต่ก่อนเราเป็นระบบซูเปอร์สตาร์มีความสามารถเฉพาะตัวอย่างยอดเยี่ยม สุดยอดครับทีมชาติไทยแต่เรื่องฟิตเนสร่างกายพละกำลังเราต้องยอมรับ speed บอลเราพวกเนี้ย อ่ามันจะเน้นไปทางความสามารถเฉพาะตัวในอดีต แต่เกาหลีใต้ในยุคนั้นน่ะนะครับที่เจอทีมชุดปีเตอร์วิทชุดนั้นน่ะ เขามีพัฒนาการทางด้านฟิตเนสความเร็วแล้วครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างความแข็งแกร่งต่างๆที่ที่เรากินเขายากเหมือนกัน แต่ก็โชคดีครับวันนั้นชนะได้ครับ ด้วยลูกฟรีคิก ทีนี้มาถึงตอนนี้ สภาพการมันเปลี่ยนแปลงไปคือ บ้านเราเนี่ยได้มีพัฒนาการทางด้าน เยาวชนนะฮะทีม youth ต่างๆเยาวชนต่างๆ academy การฝึกซ้อมอาหารร่างกายจะเห็นได้ว่าตัวผู้เล่นเราสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่หลายตัว นะครับในการเล่นแล้วความเร็ว speed ความเร็วเราก็เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมเป็นต้นมาวิธีการเล่นของไทยเปลี่ยน บอลในบอลในลีกเราเนี่ยเร็วขึ้น การเล่นของเราเนี่ยพัฒนาเร็วขึ้นแต่ผมคิดว่ามันยังเหลื่อมกับเกาหลีกับญี่ปุ่นอยู่คือเรายังช้าเขาอยู่หน่อยนึง เมื่อแต่สมมุติว่าเมื่อก่อนเช้าเขาสองเก้าตอนนี้ยังยังช้าเขาประมาณครึ่งเก้า ยังไม่เท่าทันกันนะครับเกาหลีเองเนี่ยเขามีวิธีการเล่นอย่างนี้ฮะทีมเนี้ย คือเขาใช้เขาใช้วิธีการเล่นที่ อาจใช้ความฟิต ผสมกับ ความสามารถเฉพาะตัวผู้ซูเปอร์สตาร์โดยเฉพาะซนเฮงมิน อีคังยินตรงนี้ครับ ในการบุกเข้าทำประตู ส่วนมากแล้วเราจะเห็นการต่อบอลเข้าไปเนี่ยจะเห็นเฉพาะซนเฮงมินลูกต่อบอลคือลูก set play ของซนเฮงมินเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ ทางมิดฟิลด์เขาเนี่ย จะพยายาม โยนนะครับโยนข้ามแผงหลังของคู่ต่อสู้เพื่อใจซนเฮงมินวิ่ง และ ซนเฮงมินใช้ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับในการเข้าทำประตู แล้วการลงเล่นเมื่อซนเฮงมินเนี่ยลงเล่นคู่กับอีคังยินเนี่ยน่ากลัวอย่างยิ่ง แต่ครั้งนี้ผมคิดว่านะ โค้ช นะครับ ควานซุนฮงเนี่ยคงคงคงหลีกเลี่ยงการส่งผู้เล่นสองคนเนี่ยลงในเวลาพร้อมกัน ผมคิดว่าจะเป็นการส่งลงเหลื่อมเวลา ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยจะลดจะลดความน่ากลัวลงพอสมควรถ้า ถ้าเกิดเข้าแคร์บรรยากาศตอนนี้นะ ที่มีกระแสเกี่ยวกับเรื่องซนฮึงมินกับอีคังอินอยู่เยอะเหลือเกิน นะครับคนหนึ่งต้องบินมาจากอ่าลีกเอิงนะครับอีกคนหนึ่งต้องบินมาจากพรีเมียร์ลีกนะครับเพื่อจะมาแข่งครั้งนี้ ถึงแม้จะมีการเคลียร์ก็ช่างยังติดใจแฟนบอลมากมายทั่วประเทศอยู่ เพื่อลดกระแสนี้ผมคิดว่าฮวางซุนฮงน่าจะส่งผู้เล่นสองตัวในลงเหลื่อมกัน จะมีเวลาซ้อนทับกันในสนามน้อย ดังนั้นโอกาสที่เขาจะทำประตูเราเนี่ยก็ลดน้อยลงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอเลียสดอเลาะนะครับ เขาได้พยายามศึกษาวิธีการเล่นของซนฮึงมินคือครั้งนี้เอเลียสเนี่ย จะต้องเป็นตัวปะทะเข้าประกบซนฮึงมินแน่นอน แล้วก็ทีมชาติไทยของเราในระยะหลังมาเนี่ย อี เอส พี เอ็น เขายกย่องเลยนะครับว่า ทีมในเอเชียเอาชนะทีมชาติไทยยากมากเพราะว่า ประสิทธิภาพในการเล่นแผงหลังของเราเนี่ยสูงขึ้นมามาก ก็รอดูครับว่าอีคังอินจะเจาะได้หรือไม่ นะครับแล้วก็ซนฮึงมินจะเจาะเราได้หรือไม่เขาจะฉีกแผงหลังเราได้หรือไม่ แต่การที่ลูกเด็ดๆลูกเด่นๆของ เกาหลีที่ผมเห็นมาในฟอร์มการเล่นล่าสุดนะ นะครับเอเชียนคัพเนี่ยเขาจะใช้วิธีการโยนครับ ลูกกลางอากาศ จะเป็นลูกโหม่งก็ได้ครับจะเป็นจะเป็นลูก ส่วนมากจะเป็นลูกโหม่งอ่ะ ลูกกลางอากาศ ใช้ตัวผู้เล่นสูงใหญ่ในการทำประตูแต่ผมคิดว่า ลูกกลางอากาศก็กินเรายากเหมือนกันตอนนี้ เพราะว่าแผงหลังเราไม่เหมือนเดิมแล้ว เกาหลีก็ต้องหาวิธีอย่างใหม่แล้วครับแล้วก็ ใช้ความสามารถเฉพาะตัววิ่งนะครับฉีกกองหลังเราเนี่ย นะครับก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่านักเตะอย่างซนเฮงมินอีคังอินเนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับโลกต้องยอมรับ เขาอาจจะฉีกกองหลังเราได้ แต่ นะครับซาอุดิอาระเบียเขาก็ระดับโลกเหมือนกัน ศูนย์หน้าเขาเนี่ยเขาก็ยังฉีกไม่ได้เลยแต่รอดูรอดูครั้งนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพจิตใจของซนเฮงมินที่กำลังจะอำลาทีมชาตินะ แล้วก็อีคังอินเนี่ยโดนกระแสหนักมาก เอาพูดง่ายๆว่าศูนย์หน้าเขายุบงานเนี้ย ใจยุบอ่ะเกาหลีใต้ก็ลองดูว่าจะฉีกแผงหลังเราได้ไหมในขณะที่ passion เราเต็มร้อยนะครับ อันนี้ตั้งข้อสังเกต เขาจะมีสองวิธีการในการทำประตูคือหนึ่งการโยนเข้ามาโหม่ง สองก็คือการโยน โยนเพื่อจะให้อีคังอินกับซนฮึงมินใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงฉีกกองหลังเข้าไปเพื่อจะเรียกฟรีคิกเรียกจุดโทษแล้วก็เพื่อยิง ยิงจ่อๆท่านถ้าถ้าเกิดท่านได้ดูฟุตบอลไทยมาตลอดในระยะหลังมาเนี่ย ในยุคอิชินะจะพูดพูดง่ายๆว่าถ้าวิเคราะห์ตรงนี้อย่าไปพูดถึงยุคอื่นเลยครับเพราะว่ายุคนี้มันไม่เหมือนยุคอื่นเลยนะครับท่านต้องมองว่าเป็นยุคอิชิเท่านั้น เอาทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเป็นหลักเลยเพราะว่านักเตะเราตอนนี้คือนักเตะจากทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเนี่ย ท่านจำได้ไหมว่าการบุกแบบนี้สามารถทำประตูเราได้ไหม การบุกที่ทำประตูเราได้เนี่ยเขาบุกยังไงเขาต้องยิงเราได้ อ่าให้ท่านนึกอย่างนี้แล้วกัน แล้วลองประเมินดูว่าเกาหลีจะยิงเราได้ไหม และไอ้ที่บอกว่าถล่มเราสามประตูต่อศูนย์สี่ประตูห้าประตูต่อศูนย์จะคุณจะทำได้เหมือนเดิมไหม ก็รอรอพิสูจน์ครับงานนี้นะครับ สำหรับโอกาสในการโต้กลับของเราเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะฮะ อ่าผมผมพูดไปเลยคือ เกาหลียิงเราได้ครับ มีโอกาสยิงเราได้แต่หืดละจะยิงเราได้ผมบอกแค่นั้นนะอ่าอันนี้พูดด้วยเหตุด้วยผลนะในสภาวะกองหลังเราเป็นแบบเนี้ย ยากครับ ที่เกาหลีจะยิงเราได้ผมบอกแค่นั้นแหละ ไม่เผลออีกแล้วไม่ประมาทอีกแล้ว ทีมของอิชิไม่เคยมีการประมาท และศึกษาตัวผู้เล่นกองศูนย์หน้าเข้ามาอย่างดี ยิงเราเนี่ยไม่ง่าย โอกาสที่จะชนะเราแบบถล่มทลายไม่มีแล้วครับสำหรับทีมชาติไทยผมบอกแค่นั้น นะฮะต่อไปนะฮะโอกาสที่เราจะบุกเขากลับล่ะ นะครับ โอกาสที่เราจะบุกเขากลับเนี่ย คือคือต้องพูดอย่างนี้นะมันต้องมีเหตุผลรองรับนะครับถ้าจะพูดเรื่องเนี้ย คือตอนแรกจริงๆสมาคมฟุตบอลแห่งเกาหลีใต้เนี่ยได้ปลดเจอร์เกนคลินส์มันออกเนี่ยก็ยังมีอาการที่จะแต่งตั้งโค้ชเข้ามาที่จะไปเป็นโค้ชทีมชาติชุดใหญ่ใช่ไหมครับ หนึ่งในแคนดิเดตนั้นก็คือฮองเมงโบฮองเมงโบเป็นใครฮองเมงโบคือเฮดโค้ชของอุลซานฮุนได นะครับทีมท็อปในลีกของเคลีก แต่ปรากฏว่าฮองเมียงโบไม่สามารถจะมาคุมทีมได้เพราะว่าติดภารกิจในการเป็นเฮดโค้ชนะครับทีมชั้นนำของเคลีก ก็เลยมาแต่งตั้งผู้ที่ทำหน้าที่ในโค้ชทีมชาติชุดยูยี่สิบสามนะครับก็คือวานซุนฮง ดังนั้นนะครับ แล้วยิ่งวานซุนฮงเนี่ยมาได้ ผู้ช่วย นะครับคือประธานฝ่ายเทคนิคเนี่ยที่มาแนะนำแทคติกวิเทคนิคต่างๆในการเอาชนะทีมชาติไทยเนี่ย คือเป็น ผู้ช่วยของ ปาฮังซอ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเพราะว่าปาฮังซอกับผู้ช่วยของเขาอ่ะจะรู้จักทีมชาติไทยเฉพาะ ช่วงมามาโนโพกิ้งอยู่ ซึ่งมันเป็นคนละวิธีการเล่นกันนะวันนี้ฟุตบอลเราเปลี่ยนไปแล้วครับทีมชาติไทยเปลี่ยนไปแล้วอ่าข้อที่หนึ่งนะ ทีนี้ฮองเมียงโบนะครับ เฮดโค้ชของอูซานฮุนไดสำคัญอย่างไร เพราะว่าแผงหลังของเกาหลีใต้เนี่ยผมอยากจะบอกงี้นะครับเมื่อ เอาเอาแมตช์ใกล้ๆเลยแล้วเขายังเป็นตัวผู้เล่นเดิมเนี่ย นะครับในการลง สนาม นะครับในตำแหน่งแผงหลังของเกาหลีใต้เนี่ยผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วครับ ผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่าปัญหาของเกาหลีใต้เนี่ย มันอยู่ที่แผงหลัง การแข่งขันในเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ย สี่แมตช์เนี่ยเสียประตูทุกแมตช์ครับ เสียประตูทุกแมตช์ นะครับรวมแล้วเขาเสียประตูน่าจะประมาณหกประตูนะที่เขาเสีย นะครับเสียเสียให้บาเรน นะครับเสียให้บาเรนเนี่ยหนึ่งประตู แล้วก็เสียให้จอร์แดนสองประตูเสียให้ มาเลเซียสามประตูครับ แล้วก็ไปเสียให้จอร์แดนอีกในรอบต่อไปเนี่ย นะครับที่แพ้จอร์แดนมาอีกคือพูดได้ง่ายว่าเกาหลีโดนโดนทุกแมตช์แม้กระทั่ง แข่งกับ บาเรนเนี่ยก็โดนบาเรนยิง นะ ส่วนมาเลเซียไม่ต้องนับก็ได้ถ้าหลายๆคนบอกว่าเป็นเป็นเป็นเกาหลีการละครนะโดนโดนไปสามเม็ดครับเสมอมาเลสามสามอ่ะ พรุนครับเกาหลีเป็นทีมชาติที่พรุนในในระยะนี้ แล้วก็ เป็นความคิดที่คล้ายคลึงกันนะครับต้องต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าวันวันนี้นะฮะทาง อดีตดาราเอเชียเรานะครับ ที่ปรึกษาเทคนิคประธานเทคนิคของเราคนหนึ่งก็คือ พี่ทุกปิยพงศ์ผิวอ่อนได้มาให้สัมภาษณ์ว่า ปัญหามันอยู่ที่เซนเตอร์แบ็กด้วยก็คือคิมมินแจนะครับ ที่เคยค้าแข้งนะครับอยู่กับ นาโปลีแล้วตอนนี้อยู่ที่บาเยิร์นมิวนิก นะครับ คือ สปีดบอลของคิมมินแจมันลดลง ทั้งที่อายุยังไม่เยอะนะเพิ่งอายุยี่สิบแปดปีแต่ว่าไม่รู้เป็นไร ตอนนี้คิมมินแจนี่ไม่ได้อยู่ในช่วง top form ใน ในด้านความเร็วและความมั่นใจ คิมมินแจยืนตำแหน่งไหนยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ ผู้บัญชาการหลังอะนะครับ แล้ววิงแบ็กสองข้างล่ะ อุลซานฮุนไดครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฮองเมงโบก็ฮองเมงโบเป็นโค้ชของอุลซานฮุนได และไม่ได้มาเป็นโค้ชไงครับ กลายเป็นฮวานซุนฮง อ่ามันเป็นกองหลังเขาส่วนผสมระหว่างอุลซานฮุนไดกับบาเยิร์นมิวนิกครับ แล้วบาเยิร์นมิวนิกอย่างคิมมินแจตอนนี้เนี่ยก็คือ ดาว เล่นได้ไม่ไม่เต็มที่จะเห็นผลผลงานจากเอเชียนคัพเนี่ยเสียประตูเยอะแล้วผมสังเกตเนี่ยกองหลังของ อ่าเกาหลีเนี่ยหลุดให้เห็นง่ายๆและโดนเจาะค่อนข้างบางลูกไม่น่าโดนก็โดนครับ ไม่น่าโดนก็โดนจริงๆเกาหลีอ่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะ แล้วตอนแรกผมนึกว่าฮองเมงโบจะได้มาคุมผมก็ตกใจเหมือนกันถ้าฮองเมงโบมาเนี่ย ผมคิดว่าวิงแบ็กเขาด้านหลังเนี่ย ถึงแม้จะมีคิมมินแจยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะแต่ผมคิดว่ากองหลังเขาจะดีขึ้นเพราะจุดพลาดมันเป็นจุดพลาดมันเป็นอย่างนี้ฮะกองหลังของเกาหลีเนี่ยคิมมินแจจะช้าครับ ช้า คือ speed บอลต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะ ศูนย์หน้าอย่างซนเฮงมินที่อยู่พรีเมียร์ลีกเนี่ย ที่เขาฉีกเร็วมากเพราะว่า speed การเล่นของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเร็วกว่าบุนเดสลีกาครับ คิมมินแจตอนนี้เล่นอยู่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย speed บอลไม่ไม่ได้เร็วเท่าที่พรีเมียร์ลีกนะครับแต่คิมมินแจเขาจะมีความแข็งแกร่ง เอาพูดง่ายๆว่าไม่เร็วมากอะ เซนเตอร์แบ็กทุกวันนี้ถ้าไม่เร็วเนี่ยยากนะครับ แล้วก็สุพนัทเหมือนตาเราเนี่ย เจ้าเช็คเจ้าแบงค์นะครับ หลายๆคนเลยครับโดยเฉพาะเจนะ เขาจะสามารถปั่นป่วนคิมมินแจได้ไหม ก็รอดูครับ เพราะว่าสปีดบอลเรามาจากเจลีกทั้งนั้นเลย นะครับ เรามาจากยุโรปด้วย นิโคลัสมิเกลสันเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะ มีโอกาสครับ ตัวผู้เล่นเราผมรู้สึกว่าจะเร็วกว่าคิมเมนแจ แต่ ตัวผู้เล่นของอูซานฮุนไดนี่แหละที่เป็นวิงแบ็กที่พลาดบ่อยๆเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ อูซานฮุนไดเป็นทีมยอดเยี่ยมเลยนะครับ แต่มันพลาดให้เราเห็นนะ แล้วฮองเมียงโบที่เป็นโค้ชเขาเนี่ยคุมด้วยงานเนี้ย มันจึงเป็นส่วนผสมระหว่างนักเตะที่แข่งแข่งอยู่ในลีกท้องถิ่นก็คือลีก เกาหลีผสมกับเซนเตอร์แบ็กที่มาจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเข้ามาเจอแค่สามวันก่อนแข่งครับ นี่คือกองหลังของเกาหลีพอจะมองเห็นภาพนะครับ ว่าเขาเสียประตูทุกแมตช์เขาพลาดกันบ่อย ในขณะที่ทีมชาติไทยเราเนี่ย นึกยังไงลองนึกตามผมนะ กองหน้าเขาจะฉีกแผงกองหลังที่ อี เอส พี เอ็น บอกว่าเป็นแผงกองหลังที่แน่นอยู่ในระดับเอเชียแล้ว และกองกองหลังของเขาเนี่ย เซนเตอร์แบ็กคือคิมมินแจเนี่ยรู้สึกจะช้า แล้ววิงแบ็กสองข้างของอูซานฮุนไดเนี่ยเขาค่อนข้างจะหลุดบ่อย ทำให้เสียประตูทุกแมตช์ แล้วคุณลองนึกดูมาเจอสุภโชคนะ มาเจอนิโคลัสมิเกลสันด้านวิงนะ แล้วตรงกลางก็เจอชนาธิปสรงกระสินธ์ แล้วศูนย์หน้าเราเนี่ย นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง สปีดบอลเราเป็นยังไง เราอาจจะช้าเขาครึ่งก้าว แต่อิชิจะทำยังไงให้คำว่าครึ่งก้าวนี่สามารถได้แต้มจากเขา พอจะมองเห็นภาพเกมในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่ผมพูดมา